Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Yeah yeah wow ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันคนจะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูเดินยามเกียรติ No time for the คุยโฟกูจะลุยคนในสนามเปียก Still the blue zone two phone นี่ก็ตะเลิดระเบิดที่กูย้อนเดินเป็น วี อาร์ พี สวิวอน we came for the bottom มาจากดินคอนทอมวิวแต่ว่ากูไม่ได้กินลมแดกทอมไอสัตว์กูไม่ได้กินนมยิงเป็ดเสร็จอยากจะยิงคนปางว่างเดี๋ยวกูให้ส้นตีนนมมีคอมมีดาบแต่ว่าใจมึงป๊อต I don't fuck เมียมึงซอส
สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปฟังเพลงของแก๊ง Whitehigh นะผมร้องโดย HighJack ก็เป็นเพลงเก่าแล้วนะผมเป็น เอ็ม วี โฟร์ เค ด้วยนะผมปล่อยมาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาแล้วเนาะสำหรับแก๊ง Whitehigh นะครับผมสูทสีดำเดี๋ยวไปฟังกันเลยว่าเป็นไงนะไปเริ่ม อืม โหสูทดำแบบเข้มๆเรียบๆเลยนะ
Yeah พวกกูมันไร้สัตว์พวกมึงเป็นหมาเห็นพวกมึงชแวงกันอย่างน้อยกูบายบายพวกมึงมันไอควายแล้วมึงจำไว้พวกกูอะคือไว้ไฮแก๊งพวกกูไม่มีดอยสัตว์ตามล่ากูว่าฆ่าไม่ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์มึงเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยอร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไวหน่อยที่มึงทำมันยัง
โหผมชอบน้ำเสียง HighJack อะเออเสียง HighJack คือแบบมันเท่อะมันมีความเท่
basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู lady สายคนระดับเด็กเคียกูมัน crazy แล้วพวกกูใช้เงินสด no credit ไว้ให้กูตามล่าพวกมึงอย่ามาซ่ามากูสักกะบาลเข้าหัวมึงป้าป้าป้าไล่กับมาเฟียกูมาตามฆ่าพี่กับเอเคกาดยิงกาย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  get money get up get up แรงร่างกายกูถึกทนแข็งแกร่งระดับแท้ถือเดินท็อปผลงานประดับแรงถ้ามึงดีแต่ปากไอ้สัตว์ก็อย่าแอคตอนนี้กูแข็งแกร่งถึงขั้นไร้เทียมทานบอกเพื่อนมึงอย่าเลื้อนอย่ามามั่วบ้านงานนะพวกมึงแค้นจัดเห่ามันหมาข้างทางแล้วในตอนที่กูพุ่งอย่าเสือกมาขั้นกลางเดี๋ยวโดนกูล้างบ้านให้ให้แม่มึงเรียกไอ้เหี้ยไปล้างจานไม่มีความปานีของกูในชั้นความแล้วถ้ามึงข้องใจเหี้ยอะไรก็ทักมาไอ้สัตว์สัตว์มองไปทางไหนก็มีแต่พวกกระจอกว่ะมองไปทางไหนพวกมึงก็เหมือนกันหมดความแตกต่างมึงไม่มีสักหยดแล้วถ้ามึงอยากมีปัญหาเดี๋ยวกูจะรับจบเก่งเจ๋งแค่ไหนมึงช่วยไปตามมาทีกูเห็นแต่ขี้ข้าที่คอยมาตามลาวีพวกมึงรู้กันดีว่ากูไม่เคยปานี
จริงๆเพลงหลักๆที่ผมฟังมาในแต่ละแก๊งก็หลักๆจะมี HighJack ฮอก ฮอกคายพวกเนี้ยนะผมแล้วก็ อ่าอีกคนหนึ่งใคร นะพวกอ่า แทนทำพวกเนี้ยจะเสียงแบบเข้มๆหน่อย นะผมอืม โห อืม สูทดำแบบ คุ้นๆนะ มันมีความคล้ายนะมีความคล้าย นะผม ไอ้ตรงสายห้อยตรงเนี้ย อ่าคล้ายๆของเจเคเลย
รู้แล้วสั่งว่าพวกมึงวอนโดนตีอะไรกับมูเดอร์กูมันฆาตกรนะไก่ชากมึงมาฆาตกรรม
ผมมองว่าสวยนะ มันดูเรียบๆดี อืม
ฟาดหัวมึงด้วยกระบองทำพวกมึงเป็นศพวินาศกรรมเดี๋ยวมึงโดนตามยิงตอนกูออกล่าเหยื่ออยู่ในยามลาตีพวกมึงพูดไม่ชัดเหมือนภาษาบาลีเด็กเหี้ยเดี๋ยวมึงตายคาตีน Yeah ไอสัตว์มาดูพี่ระดับกูปีศาจแต่มึงมันลูกี้เอาเงินมายิงกาดจะลุยหรือกุชชี่ตามล่ามึงมันอยู่ใน
โหอะไรเนี่ย
movie โทษทีว่าหมัดรุ่นๆพวกกูแม่งพุ่งเหมือนอูกาบาตพลังกำลังกูแข็งแกร่งเหมือนสัตว์ประหลาดแลกแลกซอนแรกอยู่กับชานบาทกูกระโดด
อืม
side kick มึงไปอวกาศไม่ต้องไปกาด skill กูสับประหลาดถ้ามึงดับอนาถมึงมันดีแต่ปากตู่ตู่หมัดมึงยังต่อยอากาศพุ่งเหมือนอูกาบาตคุยกูอยากจะด่าคุยพวกมึงยังเบเบกูไม่นับถึงรุ่นใหญ่ที่มันใจเกเรพวกมึงไม่น่าเบื่อทำตัวจำเจถ้ากูฆ่ากูว่าไม่ลังเลไอ้เหี้ยแก๊งพวกกูไม่มีกอยสัตว์ตามล่ากูว่าฆ่าไม่ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์มึงเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยอร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไว้หน่อยที่มึงทำมันยัง
โห รัวจัด กัดปะ
basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู
อ่ากัดนะครับผม
lady สัตว์คนระดับเด็กเหี้ยกูมัน crazy แล้วพวกกูใช้เงินสด no credit ไว้ให้กูตามล่าพวกมึงอย่ามาซ่ามากูสักกะบาลเข้าหัวมึงป้าป้าป้าไล่กับมาเฟียกูมาตามฆ่าพี่กับ
บะบะบะ
เอ เคกาดยิงกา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  Get money คิด up คิด up แรงร่างกายกูถึกทนแข็งแกร่งระดับแทง
อืม
to the top ผลงานประดับแรงถ้ามึงดีแต่ปากไอ้สัตว์ก็อย่า act
โอเคครับผมก็จบลงแล้วเนาะก็เพลงสองนาทีกว่าๆแค่นั้นเองนะผมก็โดยรวมถือว่าแบบใช้ได้นะมันก็เดือดในระดับหนึ่งนะผมแต่ก็ไม่ได้เดือดแบบรัวๆแบบตึงๆอะไรขนาดนั้นด้วยน้ำเสียง Hijack ก็ลงประมาณนี้ผมว่ามันก็เฟี้ยวก็เท่ดีแล้วก็ เอ็ม วี ก็มาแนวแบบดูแบบเขาเรียกว่ามีหลายฉากนะผมก็มีภาพแก๊งที่แบบอารมณ์แบบสื่อแบบอารมณ์แก๊งแบบตึงๆหน่อยประมาณนี้นะผมก็ภาพสวยเลย โฟร์ เค นะผมก็ลองเข้าไปฟังดูได้นะจริงเพลงนี้ก็ปล่อยมาเจ็ดเดือนละนะผมอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะเข้าไปเจอพอดีแล้วก็ลองเข้าไปฟังดูนะผมสำหรับแก๊งนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ทำแก๊งอยู่หรือเปล่าแล้วเล่นอยู่ที่เมืองไหนอ่าถ้าเพื่อนใดรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมก็แนะนำเพลงหรือว่าอาจจะเป็นอยากดู story ของแก๊งไหนแนะนำใต้คลิปมาได้นะผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ